ไม่รู้มาก่อนเลยว่าข้างในผ้าคลุมล่องหนมันเป็นสีเขียวเพราะมันเป็น green screen สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โฮคุพาทุกคนมาเที่ยว The Making of Harry Potter นะคะ หรือว่าที่รู้จักกันในนาม Warner Brothers Studio Tour Tokyo นั่นเอง ตื่นเต้นมาก ๆ เลยโฮคุแต่งตัวแบบกริฟฟินดอร์เต็มยศมากบอกเลยโฮคุซื่อสัตย์กับบ้านนี้บ้านเดียวเท่านั้น ไม่มีใครสามารถนำพาโฮคุไปบ้านอื่นได้เด็ดขาด จริงๆ ข้างหน้าเขามีอะไรให้ถ่ายเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่ครูก็บอกกับเพื่อนของครูว่า เอ้ย เดี๋ยวออกมาแล้วค่อยถ่ายแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะถึงเวลาแล้ว อ๋อ ไม่จ้ะ เราอยู่จนถึง6 โมงเย็นนะจ๊ะมืดแล้ว พอตรวจเช็คกระเป๋าเสร็จนะคะ ก็มีตาโน นะคะมารับเราถึงข้างหน้าเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการ แบบที่มีไกด์ทัวร์นะคะ ที่แบบใส่หูฟังก็สามารถมาเช่าได้ที่นี่เลย ข้างหน้านะคะก็จะมีเป็นร้านขายของนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นคาเฟ่นะคะ สวยมากรู้สึกเหมือนเราอยู่ในฮอกวอตส์เลยอะ อันนี้สามารถจองเป็นเวลาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าไปจองในเว็บ จะมีเวลาให้เลือกเลยว่ากี่โมงกี่โมง รู้สึกว่าจะห่างกันคนละครึ่งชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดนะ จะบอกว่าในห้องนี้มันดีมันสวยมากเลยค่ะ แต่เขามีเวลาจำกัดนะคะ ก็สักพักหนึ่งเขาก็จะปิดไฟไล่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากถ่ายรูป ถ่ายวิดีโออะไรก็รีบๆนิดนึง แต่ว่าหลังจากนี้ออกไปเขาก็ไม่จำกัดแล้วค่ะ ที่นี่มันดีมากจริงๆ คือแบบมีแม้กระทั่งแบบ หลังคาหรือแบบว่าเศษผ้าให้ดูว่าเขาเลือกผ้ายังไง ทำแบบวัตถุเขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบตรงนั้นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย มันดีมากนี่คือแบบ มันเลิศอ่ะ ใครที่ชอบเรื่องนี้จะแบบฟินมากนะคะโฮคุชอบโซนนี้เป็นพิเศษเลยโซนรูปนะคะ มันให้เรา ไปถ่ายรูปแล้วก็รูปมันจะขึ้นจอในกรอบให้ด้วยนะคะ เนี่ยมันมีเป็น4กรอบให้เราเลือกนะคะ 4-5 กรอบให้เราเลือก แล้วมันก็จะออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะคะ น่ารักมาก
かわいい。
เราสามารถถ่ายทุกกรอบเลยก็ได้ แล้วเราก็สามารถโหลดรูปพวกนี้ได้ฟรี ตรงนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เป็นโซนควิดดิชนะคะ เขาจะมีให้เราเข้าไปร่วม ถ่ายวิดีโอแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันควิดดิชระหว่างสลิธีรินแล้วก็กริฟฟินดอร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวโฮคุก็ไปร่วมมาเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไง เนี่ยเราก็จะได้ดูเลยนะคะ ได้นั่งว่าตรงไหนเป็นฝั่งกริฟฟินดอร์ตรงไหนฝั่งสลิธีรินแน่นอนว่ากูอยู่ฝั่งกริฟฟินดอร์ค่ะ
早速見てみましょう。
The quaffle is released and the game begins.
ซึ่งวิดีโอพวกเนี้ยที่เราเห็นเมื่อกี้เราก็สามารถโหลดได้ฟรีเช่นกันค่ะ สนุกมากเลยลองไปเล่นดูนะ
How does one split his soul?
I think you already know the answer to that.
I
Yes. Killing rips the soul apart. It is a violation against nature.
Can you only split the soul once, for instance, death?
มีการแสดงเล็กๆน้อยๆนะคะ สนุกดีค่ะ เข้าไปสวยมากๆ นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ บอกเลยว่าใช้เวลาอยู่ที่นี่นานมากกูไปตั้งแต่ 10 โมงครึ่งออกมาอีกที6 โมง ไม่เกินจริง บักบีคนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปยืนตรงจุดเซ็นเซอร์เขาสามารถโค้งให้เราด้วยได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราโค้งให้เขา น่ารักมาก อันนี้เราออกมาข้างนอกเลยนะคะ ก็จะเจอกระท่อมของแฮกริดนะคะ แล้วก็มีฟักทองให้นั่งด้วย กระท่อมเข้าไม่ได้เนาะ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านขายบัตเตอร์เบียร์ แบ็กลอดคาเฟ่แล้วก็บัตเตอร์เบียร์นะคะโฮคุก็ ไปเลยต่อแถวบัตเตอร์เบียร์ก่อน สั่งมาทั้งแบบปั่นแล้วก็แบบธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้คือคนลืมปิดกล้อง 2024 <laughs> แล้วต่อไปเราก็ไปยืนต่อแถวเข้าครัวกันต่อนะคะ แน่นอนว่าครูสั่งเมนูกริฟฟินดอร์ค่ะ เพราะว่ารักมาก ส่วนที่เห็นอยู่นี้ทั้งน้ำ ทั้งพาเฟ่ ทั้งเค้ก แมนเดรก แล้วก็บัตเตอร์เบียร์ของโอคุหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้ของเพื่อนโอคุ1จานเท่านั้น นะคะ แก้วได้ฟรีๆด้วยนะ ส่วนนี้ก็คือสะพานนะคะที่เชื่อมฮอกวอตส์เข้าด้วยกัน แล้วตรงนี้คือจะบอกว่าตรงนี้โอคุหยุดหัวเราะไม่ได้เลย คือคิดถึงฉากในหนังมาก ส่วนอันนี้ก็คือบ้านของตระกูลเดอร์สลีย์นั่นเอง อันนี้เข้าได้นะคะ สามารถเข้าไปดูในบ้านได้เลย มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ฉากที่ประทับใจอยู่หลายฉากเลยทีเดียวล่ะ ส่วนอันนี้ก็มาอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ เป็น Hogwarts Express นะคะ ก็ชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4นั่นเอง ก็ตรงนี้นะคะจะมีร้านขายของอยู่ด้วย ซึ่งเป็นที่เดียวที่ขาย จดหมายของ Hogwarts นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่นี่เลย อันนี้ก็เริ่มเข้ากระทรวงเวทมนต์แล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถเล่นผงฟลูได้ด้วยนะทุกคน โอ้ครูชอบวิดีโอตรงนี้มาก อยากให้ทุกคนไปถ่ายนะคะ ถ้าใครได้ไป ถ่ายสักหลายๆรอบก็ได้ เขาไม่คิดเงินเพิ่มนะคะ อันนี้แอบน่ากลัวนิดนึง แต่ก็ถ่ายมา ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบศิลปะ การทำเอฟเฟกต์ การทำอะไรอย่างเงี้ย จะต้องชอบมากๆเลยค่ะ มันดีมากๆ มีทุกส่วนให้ดูเลย ส่วนอันนี้ก็คือตรอกไดแอกอนนั่นเอง มันมีทั้งตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะ สวยมากๆ ถ่ายรูปดี ถึงแม้ตอนกลางคืนจะไม่ค่อยเห็นเลยเท่าไหร่ก็เถอะ แล้วนี่ก็คือฮอกวอตส์แบบทั้งปราสาท เขาเรียกหน่วยว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่สวยมากเลยค่ะ สามารถดูได้รอบทิศเลย ก็จบไปแล้วสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ของคุณนะคะ เป็นวันที่มีความสุขมากอยู่ทั้งวันจริงๆ ก็ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ บ๊ายบาย